ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดเคยได้กินข้าวฮาง กะคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟัง มีประโยชน์มากมายครับพี่น้อง อุ้ย ผมเว้าไป บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย เฮ็ดให้สมองปลอดโปร่ง ลดความเครียด ลดภาวะเครียด มีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายได้ดี ผู้ใดเป็นมะเร็งลำไส้ โรคลำไส้ เฮ็ดกินพี่น้อง ต่อไปโจศักดิ์สิได้เฮ็ดกินเด้บัด คันบ่มีเวลาเฮ็ดก็สิไปหาซื้อกินบัดนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง สิเอาเป็นข้าวเจ้าก็ได้ หรือข้าวเหนียวก็ได้ เฮ็ดได้เบิดทั้งสองแบบ สิเอามานึ่งหรือมาหุงก็ได้นะครับ ผ่านขั้นตอน อุ้ย เป็นคนโบราณอยู่ แต่ว่าก็บ่เก่าปานนั้น ก็เลยบ่ฮู้จัก เคยไปเอาแต่ข้าวเม่ากับอีแม่มาเฮ็ด เพิ่นบ่พา เพิ่นบ่เว้าสู่ฟังว่าเฮ็ดข้าวฮาง เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณครับ เก็บรักษาข้าวไว้ได้โดนนะ ตำเปลือกออกแล้วครับ มันก็สิเป็นคือเม็ดข้าวสารเด้พี่น้อง แห้งคือเม็ดข้าวสารเลย แต่หลังจากที่เอามาแช่น้ำมานึ่งเนี่ย เขาสิอ่อน เพิ่นสิอ่อน อ่อนแฮง อ่อนคักอีหลี โอ้ย นุ่ม กลมกล่อม เอาพี่น้องไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ เบาหวาน ลดคอเลสเตอรอล ความดัน เนี่ยครับ ช่วยได้ครับพี่น้อง บ่เพิ่มน้ำตาล กินเข้าไปพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ เบิดหนี้เบิดสิน มีความสุขทั้งกายและใจ มีเงินทองของใช้เต็มถุงเต็มไถ่เต็มบ้านเต็มเฮือนเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจริญสุข